อยากได้มานานแล้วจ้ะทุกคนจ๋าสาวละหน่อย ไมโครโฟน เธอมีเพื่อนแล้วนะ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าพบกับช่องสาวๆ in Sweden ยามมานั่งเม้ามอยหรือว่ายามมานั่งคุยกันนะจ๊ะเนาะ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าว่ามื้อนี้สาวหน่อยได้ของขวัญนะจ๊ะเนาะมารีวิวของขวัญนี่แหละจ้ะทุกคนจ๋ารีวิวนะจ๊ะเนาะหรือว่ามาโชว์ของขวัญคนบอยซื้อให้นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า เอามาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะของขวัญคริสต์มาสนะจ๊ะเนาะแล้วก็ของขวัญปีใหม่ด้วยนะจ๊ะเนาะขอเปิดเลยนะจ๊ะเนาะมันต้องมีหนักมากเลยจ้ะทุกคนจ๋ามันต้องดีแท้แน่นอนนะจ๊ะเนาะดีใจจ้ะทุกคนจ๋าครั้งแรกที่ว่าได้ของขวัญนะจ๊ะเนาะบ่ได้มาครั้งแรกนะครั้งแรกของปีนะจ๊ะเนาะวันเกิดกับผ่านมาตะโดดแล้วนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็ของขวัญวันคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญปีใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนคะก็เปิดไปพร้อมกันเลยนะคะ
<gasps> อยากได้มานานแล้วจ้ะทุกคนจ๋าสาวละหน่อยเว้าเพิ่นว่าโอ้ยอยากได้เด้อยากได้เด้อยากได้เด้และแล้วเพิ่นก็ซื้อให้สาวละหน่อยนะจ๊ะนะนี่จ้าพี่น้องจ๋า <gasps> งามมากงามงามจะให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะเต็มเต็มจ้ะพี่น้อง นี่ <laughs> งามเอ้ยงามอู้ยอยากได้มาโดนแล้ว อุ้ยดีใจจนเยี่ยวเหลืองจะพี่นาง <laughs> เอาบ่แม่นผิดด้านนี่จ้า ไมโครโฟน เธอมีเพื่อนแล้วนะ มอนสเตอร์ นี่นี่นี่มีหมู่แล้ว อีพ่อซื้อให้อีแม่ลูก นี่โอ้ยแกะแกะมาจ้ะเนาะว่าข้างในจริงว้าว ใส่จังใดเนาะเนาะบาดนี่คือเป็นงวมหน้าโอ้นี่ <laughs> ว้าวโอ้ยโอ้ยขอโทษขออภัยนะจ๊ะเนาะด้วยความดีใจจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ blue นะจ๊ะนะสิใช่ล่ะ blue สีดำนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋าก็มีทุกคนจ๋าเพราะว่าเนี่ยอุ้ยใส่บ่เป็นนะจ๊ะเนาะต้องให้คอนวอยมาเบิ่งจ้ะทุกคนจ๋าเพิ่นว่าสาวละหน่อยกะแอบบ่รู้นะจ๊ะเนาะบ่เคยใส่กะครั้งแรกนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ากะอาจที่ดีก็น้องเพิ่นนะจ๊ะเนาะอันนี้กะที่มาตรฐานอาจจะดีกว่านะจ๊ะเนาะราคาอาจจะแตกต่างกันไปหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะกะเพื่อ คมชัดในการกินหรือว่าการเว้านะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ๋า มาจ้ะ เฮาก็จะมาลองนะจ๊ะเนาะ สาวหล้าน้อยก็จะขออนุญาตลอง คือว่าลองตัวนี้นะจ๊ะเนาะ สายอันน้องมอนสเตอร์ตัวนี้นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นเป็นยี่ห้อ Blue คือกันนะจ๊ะทุกคนจ๋า Blue นะจ๊ะเนาะ แล้วก็สาวหล้าน้อยก็สิลองเอาตัวนี้นะจ๊ะเนาะ มาเสียบใส่น้องตัวนี้นะจ๊ะเนาะ เฮามาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะ ว่าจะติดหรือไม่ติดนะจ๊ะเนาะ ก็สายตัวนี้อาจจะสั้นไปนะจ๊ะเนาะ ไป Blue ตัวนี้อาจจะสายยาวกว่านะจ๊ะเนาะ น้องเพิ่นอาจจะ มาจ้ะ โอเค หนึ่ง สอง สาม นะจ๊ะเนาะ โอเคจ้ะทุกคนจ้ะ เสียบแล้ว ติดแล้วนะจ๊ะ ติดแล้วนะคะ เพิ่นบอกว่า Blue อยู่แต่อยู่ทางหน้านะจ๊ะเนาะ อันตัวปุ่มตรงนี้ก็เป็นที่ว่าปุ่มหลายปุ่มซะเหลือเกิน ถ้าว่าสาวหล้าน้อยคืออ่านแบบไม่เข้าใจนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าเป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะเนาะ กะเฮาก็บ่รู้เรื่องจังซี่นะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ๋า ให้เพิ่นมาปรับให้นะจ๊ะเนาะ กับปุ่มนี่ก็เป็นปุ่มเร่งเสียงนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ปุ่มเร่งเสียง แล้วก็อันนี้ปุ่มปิดปุ่มเปิดนะจ๊ะเนาะ คือว่าปุ่มปิดเสียง ถ้าเกิดว่าเพิ่นนั่นแบบๆ นะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็บ่มีเสียงนะจ๊ะเนาะ แต่อันนี้เพิ่นก็มีเสียงนะจ๊ะเนาะ คือว่าถ้าเกิดสาวหล้าน้อยก็สิกดนะจ๊ะเนาะ ก็คือปิดเสียงในไมค์นะจ๊ะเนาะ เราก็จะมาลองเบิ่งนะจ๊ะเนาะ ถ้าเกิดเพิ่นแวบๆ เพิ่นคือว่า คือกระพริบนะจ๊ะเนาะ ไมค์บ่ทำงานนะ คือว่าอันปิดเสียงเวลาเฮาเว้าบ่ได้ยินนะจ๊ะเนาะ โอเค จะเปิดแล้วนะจ๊ะเนาะ เราก็มาดูข้างหน้านะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า อุ้ย เสียงหายนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า มื้อคืนก็หนักไปหน่อยนะจ๊ะเนาะ <laughs> อันนี้ก็หลายปุ่มซะเหลือเกินนะจ๊ะเนาะ กะนี่นะจ๊ะเนาะ หลายปุ่มมากมายเลยนะจ๊ะเนาะ กะสาวหล้าน้อยก็บ่รู้นะจ๊ะเนาะ อันวังใดก็ให้คอนวอยก็เปิดให้นะจ๊ะเนาะ กับผู้ใดอยากได้ดีมากนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าไมค์อันน้องเพิ่นนะจ๊ะเนาะ เป็นที่ว่าชนะเลิศของการแบบผ่าน the best one นะจ๊ะ มีปุ่มมากมายซะเหลือเกินนะจ๊ะเนาะ ทุกคน ก็สาวหล้าน้อยก็ดีใจนะจ๊ะเนาะ <laughs> ไป ดีใจที่ได้น้องเพิ่นมานะจ๊ะเนาะ ก็ระหว่างมอนสเตอร์นี่ก็อันดี แต่หากว่านั่นอาจจะบ่ดีส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็อาจจะเก่าแล้วนะจ๊ะเนาะ อันนี้น้องเพิ่นหัวก็มา คือว่านั่นนิยมใช้ในต่างประเทศและในประเทศไทยนะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า อาจจะบ่แพง อาจจะ มีราคาหน่อยนึงนะจ๊ะเนาะ ก็หลายพันขึ้นอยู่นะจ๊ะเนาะ เป็นเงินไทยนะจ๊ะเนาะ แต่ก็คุ้มค่านะจ๊ะเนาะทุกคนจ้ะ คุ้มค่ามากเลย ตรงที่ว่าเสียงดี เสียงดัง ฟังชัด ก็ภาพก็บ่เป็นหยังนะจ๊ะเนาะ ขอให้แบบเวลาพูดก็คือชัดเจนนะจ๊ะทุกคนจ๋า ไปแล้วนะจ๊ะเนาะ กราบขอบคุณและขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะเนาะ ที่เข้ามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวๆ in Sweden นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋า ก็บ่มีหยังมากมายนะจ๊ะเนาะ สาวน้อยก็มารีวิวเห็นน้อง ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ว่าสาวน้อยได้ของขวัญมานะจ๊ะเนาะ ขอบบุญขอบคุณมากมายเลยนะจ๊ะเนาะ ไปแล้วนะจ๊ะเนาะ ไว้พ้อกันในคลิปกินนะจ๊ะเนาะ สาวน้อยก็จะใช้น้องเพิ่นให้เป็นประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะจ๊ะเนาะ ไปแล้วจ้า สวัสดีนะจ๊ะเนาะ บ๊ายบาย